จากสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ รวมไปถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ที่รับผลกระทบจากปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นในแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นจังหวัดที่รับปริมาณน้ำมากที่สุด จากการระบายน้ำจากประตูระบายน้ำในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทำให้น้ำเข้าท่วมที่อยู่อาศัย และพื้นที่นาข้าวของชาวบ้าน
ครับขณะนี้น้ำปริมาณน้ำก็ประมาณสูงประมาณเมตรสถานการณ์น้ำมันเริ่มมากขึ้น เราก็คิดว่าถ้าเกิดมัน กั้นได้พอประมาณแล้วถ้าสู้ไม่ไหว ก็คงจะ ช่วยเหลือในด้านอื่นต่อไป
จากกระแสน้ำที่ไหลเร็วและแรง ทำให้แนวดินที่สร้างเป็นพนังกั้นน้ำไม่สามารถรับกับปริมาณน้ำได้ จึงมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้ สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย จึงได้จัดหน่วยครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทย เพื่อประกอบอาหารพร้อมรับประทาน ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย ณ โรงสีข้าวมูลนิธิชัยพัฒนา ในอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สิบ
ครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทย จึงจัดส่งเจ้าหน้าที่นำอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทาน จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชุด ไปแจกจ่ายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยรับความร่วมมือรถขนส่งจากกองทัพบก และมูลนิธิชัยพัฒนา ก็ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมยาสามัญประจำบ้าน จำนวน สองพัน ชุด ร่วมไปแจกจ่ายในครั้งนี้ โดยนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในหลายพื้นที่ รวมถึงประชาชนที่ยังอาศัยอยู่ตามบ้านเรือน ไม่สามารถประกอบอาหารได้ เช่นเดียวกับศูนย์อพยพผู้ประสบอุทกภัย ที่ตำบลบ้านม้า อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ชาวบ้านไม่สามารถออกมาจากบ้านเรือนได้
อำเภอดำเนินการประสานงานกับสภากาชาดไทย ได้นำอาหารมา เยียวยากับ ผู้ที่อพยพ ไปที่อยู่ประสานงานนะและวันนี้ก็ได้รับจากอาหารจากโรงสีชัยพัฒนามาให้เป็นส่วนหนึ่ง ที่เราก็ได้แจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ได้อพยพไปอาศัยอยู่ ที่ว่าขณะนี้มันแบบว่าบางบ้านก็อยู่อาศัยไม่ได้แล้ว ก็ต้องเอาอพยพมาอยู่ที่ที่เราจัดไว้ให้
ครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทย จะผลิตอาหารให้เพียงพอความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครที่เข้ามาร่วมมือ ในการบรรจุอาหารใส่ภาชนะ และปรุงอาหารให้กับชาวบ้าน แต่ละคนบอกว่า แม้เราจะเดือดร้อนเพียงใด แต่ก็ยังมีคนเดือดร้อนมากกว่า มีความสุขที่ร่วมงานกับสภากาชาดไทย ขอแค่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอีกทางหนึ่ง
มีความสุขมากเลยดีใจมากครั้งหนึ่งเราได้มีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ
เพราะว่าได้ช่วยคนที่เดือดร้อนกว่าเราอะค่ะ จะได้แบบคลายความทุกข์ให้คนที่แบบเดือดร้อนกว่าเรา
เพราะว่าชาวบ้านที่เขาน้ำท่วมอะเขา เห็นแค่แบบนี้เขาก็ดีใจนะอืมอย่างน้อยก็มีคนที่นึกถึงเขา
ก็เหนื่อยนะ แต่ว่า พอคิดถึงว่าคนที่ที่เขาได้รับจากเราเนี่ย เขาน่าจะมีความสุขนะ ว่าเออยังไงเราก็ยังดูแลกันอยู่คนไทยก็ไม่ไม่ทิ้งกัน
การจัดตั้งหน่วยครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทย จะดำเนินต่อไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลง สมยศ ฤทธิ์เจริญถ่ายภาพ ประดิษฐ์ ภมรข่าว